วันนี้อยู่กับช่องพี่องุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่จะพาทุกคนมาดูคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ที่หอดูดาว และท้องฟ้าจำลองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณเขารูปช้างนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งป้ายข้างหลังพี่นะคะจะเขียนว่า Antares นะคะ ก็อาจจะแปลว่าหอดูดาวหรือท้องฟ้าจำลองก็ได้นะคะ แล้วข้างหลังนี่ก็นะคะก็จะเป็นหอดูดาวค่ะ ซึ่งจะมีแบบพวกหนังอะไรฉายนะคะ แต่ว่าต้องเสียค่าเข้าก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะตามมันเลย นี่ก็จะเป็นท้องฟ้าจำลองนะคะ ก็ค่าเข้าครั้งละ ห้าสิบ บาท แล้วก็จะต้องดูตอนเวลากลางคืนนะคะ จะได้เห็นรูปดาวและจะได้ศึกษาเกี่ยวกับดาวต่างๆ อาคารนี้นะคะทั้งสองอาคารเนี่ยก็จะเป็นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดาว อุกกาบาต ดาวหางหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับโลกและข้างนอกหอดูดาวนะคะ ก็สามารถศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทางช้างเผือกกาแล็กซี่หรือว่าจักรวาลของเรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถศึกษาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องดาวพระอาทิตย์หรือว่าโลกที่เราอยู่ว่าเราสามารถแบบไปอยู่โลกไหนได้บ้างนะคะ ทั้งที่แบบมีอย่างอื่นให้เราอยู่ แต่ว่าเราเบื่อแล้วเราอยากไปอยู่โลกอื่นนะคะ เราก็สามารถศึกษาจากหอดูดาวแล้วก็อาคารท้องฟ้าจำลองได้นะคะ นี่นะคะพี่ก็เพิ่งสังเกตว่าเขาเหมือนเก็บรายละเอียดนะคะ ว่ามีแบบเหมือนทำหินที่แบบเป็นอยู่บนภูเขาให้กลายเป็นเหมือนอุกกาบาตที่ตกลงมานะคะ ส่วนหินลูกนู้นนะคะ ก็มีแบบเหมือนเศษเผาไหม้ของโลกนะคะที่ แบบอย่างสวยเลยนะคะไหม้ลงมาแล้วก็มีการแตกของหินด้วยนะคะ มีรอยร้าวแล้วก็มีรอยดำของหินทำให้ดูเหมือนอุกกาบาตมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือว่าพี่คิดว่าเขาน่าจะเก็บรายละเอียดดีแล้วก็สวยงามมากเลยพื้นที่ตรงนี้เย็นสบายมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานดาวหางนะคะ ทุกคนเห็นรายละเอียดของเขาไหมคะสะพานดาวหางเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีการทำแบบเป็นเส้นเหล็กขีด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 บางทีก็เว้นแล้วก็ขีดยาวไปนะคะ บางเส้น เพราะว่าดาวหางนะคะเป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองนะคะ ใครที่เคยเห็นดาวหางแล้วเฮ้ยเห็นทำไมมันมีแสงอะที่จริงมันไม่มีแสงในตัวเองนะคะ แต่มันเป็นแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ซึ่งสะพานดาวหางนะคะจะเป็นแบบ ลักษณะคล้ายๆกับอุกกาบาตแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาน่ะจะมาเยี่ยมโลก เออครั้ง เว้นก็ประมาณหกสิบกว่าปีกว่าจะมาที่โลกทีนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นเขาบ่อยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอดาวหางเราสามารถขอพรเขาได้นะคะ เพื่อแบบสิริมงคล แต่ว่าเราสามารถขอได้ข้อเดียวนะคะ ถ้าขอหลายข้อเนี่ยเขาจะไม่มาหาเราอีกต่อไปเลยนะคะ นี่ก็คือสะพานดาวหางของที่นี่นะคะ ก็ ทำรายละเอียดสวยมาก โอเคค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆหน้าคาเฟ่นะคะ ซึ่งจะมีแบบสับปะรดสีก็มีนะคะ แล้วก็จะประดับตกแต่งด้วยก้อนหินต่างๆ สลับกัน จะมีหินขาวๆเม็ดเล็กๆเนี่ย น่ารักมากนะคะ สีขาวล้วนนะ แล้วก็เป็นสีขาวลายหินอ่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีป้ายเขียนว่า ต้นราชพฤกษ์นะคะ ก็คือเป็นแบบ ต้นที่สมเด็จ กนิษฐาธิราชเจ้านะคะ มาปลูกไว้นะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็ เป็นที่ที่ร่มเย็นสบายมากเลยนะคะ ตรงนี้ใครที่อยากมาแบบ เย็นๆนะคะ ก็ต้องมาแถวๆประมาณบ่ายสองถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ใครที่จะมาดูดาวก็หกโมงเย็นขึ้นไป จะได้เห็นดาวแต่ละชนิด และได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาวด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นราศีกับดวงดาวนะคะ เป็นราศีดวงดาวนะคะ อันนี้นะคะใครที่เกิดราศีเมษนะคะ ก็จะดูดาวแพะนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ดาวลากมาหากันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ราศีพฤษภนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบ ดาวกระทิงดาววาอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็จะดาวตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ข้างบนจะเหมือนแบบเสาอากาศเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีอีกค่ะ ก็นี่ก็คือราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนเนี่ยก็จะเป็นหญิงคู่นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะดาวมันก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ เหมือนเสาอากาศสี่อันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นราศี ราศี ราศีอะไรที่อ่านไม่ออกนะคะ แต่ว่า ร่างนะคะ นี่ก็คือเป็นราศีปู มันเป็นราศีปู ลักษณะมันนะคะ ข้างล่างจะเป็นตัว วี ข้างบนก็จะเป็นตัว วี มันคล้ายๆราศีแบบ เสาอากาศ แต่ไม่ใช่นะ คือราศีปู อันนี้ก็จะเป็นราศีสิงห์นะคะ จะเป็นคนที่เกิดในสิงโตนะคะ เป็นอยู่แบบดาวสิงโตนะคะ ลักษณะจะคล้ายหงส์นะคะ ข้างล่างจะเป็นสามเหลี่ยม เป็นตัวคล้ายๆหงส์นะคะ ส่วนอีกรูปหนึ่งนะคะ โอ้เต็มไปหมดเลย อันนี้นะคะราศีกันค่ะ ก็จะเหมือนแบบหญิงผู้โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ลักษณะ เหมือนจะเป็นใบหน้าคนแล้วก็มีหู มีขาอะไรอย่างนั้นนะคะ ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะ อันนี้คือราศีตุลนะคะ เป็นเหมือนตาช่างนะคะ ซึ่งลักษณะดาวเขาเนี่ยก็จะเหมือนอีกข้างหนึ่งสูงหน่อย อีกข้างหนึ่งต่ำหน่อยนะคะ ส่วนอีกราศีหนึ่งใช่ราศีไหมนะ อ๋อ อันนี้คือราศีพฤศจิกนะคะ เหมือนเป็นราศีแมงป่องนะคะ ลักษณะก็เหมือนหัวลูกศรนะคะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะออกแมงป่องหน่อยนะคะ ดูอีกสิมีโอ้โห เต็มเลยอะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นราศีธนูค่ะ ก็คือจะเป็นดาวธนูนะคะ ส่วนอีกราศีหนึ่งเต็มไปหมดเลย พูดไม่ทันแล้วอะราศี มกรนะคะ ก็น่าจะเป็นแพะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า อันนี้อาจจะเป็นแพะร้ายก็ได้นะคะ และที่เหลือเนี่ยพี่ขอบรรยายทีหลังนะ เพราะว่าตอนนี้เดินเดินไปรอบนั่นแหละ รอบหอดูดาวแล้วค่ะ ตอนนี้เดินไม่ไหวแล้ว จะเป็นราศีกุมนะคะ ซึ่งพี่จะสังเกตว่าทุกป้ายทุกราศีเนี่ยจะมี คิว อาร์ code เหมือนให้เราแบบเรียนรู้เรื่องดาวนะคะ ลักษณะ ก็เหมือนแก้วน้ำที่ถูกเท แล้วจะมีสีรุ้งออกมานะคะ สีหกเต็มเลยข้ามสีก่อน อันนี้นะคะจะเป็นราศีมีนนะคะ เป็นราศีที่ลักษณะจะคล้ายแบบปลานะคะ นี่ค่ะ ปลาที่อยู่ในน้ำนะคะ และอีกราศีหนึ่งนะคะ ราศีสุดท้ายค่ะ รา ราศีคนแบกงูนะคะ ลักษณะก็จะเหมือนแบบ งูนะคะ และ คนก็ถือมัน และงูทำท่าจะชกมันนะคะ โอเค ราศีดวงดาวทั้งหมดก็จะมีแค่นี้ค่ะ ใครเกิดราศีอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ พี่จะได้บอกนะคะว่าความหมายของมันคืออะไรทุกคนคะเป็นยังไงบ้างคะกับ สิบสอง ราศีที่พี่ถ่ายไปนะคะ ก็คือว่าโอ้โห เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าราศีที่พี่เกิดจริงๆนะคะ ก็คือราศีธนูนะคะ ก็แต่ละราศีนะ ก็จะทำให้ดูมิติทำให้เราถ่ายรูปสวยขึ้น อย่างเช่น ราศีธนูเรายิงธนูได้นะคะ แล้วก็จะเป็นราศีต่างๆ เช่นแมงป่องอ่า อ่าโดยเฉพาะนี่ค่ะ เป็นที่ชั่งน้ำหนักนะคะ เหมือนเป็นตาชั่งนะ เราก็สามารถแบบมานั่งสองคนดูว่าใครจะหนักกว่ากัน เขาก็ street art แบบโอ้โหสวยมากๆเลย เรานะคะก็นั่งกับผู้หญิง คนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ โหบอกก่อนเลยว่าใครเนี่ยที่ว่าว่าที่นี่นะคะ ใครที่มาที่นี่นะ ต้องถ่าย สิบสอง ราศีนี้ให้ได้ ถ้าไม่ถ่ายถือว่าไม่ได้มาและใครที่ไม่ได้เข้าไปในท้องฟ้าจำลองนะคะ ก็ถือว่าไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะ แล้วก็จะเราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูหอดูดาวกับท้องฟ้าจำลองนะคะ ตอนนี้นะพักก่อน แม่บอกให้เจอพักผ่อนนะคะ เราก็ขอพักก่อนนะคะ เพราะว่าทัวร์ทุกคนจน ตึบๆหมดแล้วค่ะปวดหัวมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าในท้องฟ้าจำลองนั้นเป็นยังไงไปดูกัน ขออนุญาตพักก่อนนะคะ หลังจากที่พี่พาทุกคนไปชม street art นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราศีดวงดาวนะคะ ก็จะมีหลายราศีนะคะ พี่จำได้ว่านับไป สิบสอง ราศีอะทุกคนอย่างเยอะนะคะ แล้วก็จะมีราศีต่างๆนะคะ เดี๋ยวพี่นะคะ ขอนั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมจุดอื่นกันต่อนะคะ ขอนั่งพักแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูคาเฟ่กันดีกว่านะคะว่าหน้าตาข้างในจะเป็นยังไง และอาหารจะอร่อยไหม ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันค่ะ ไปค่ะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปที่ร้านกาแฟค่ะ ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าร้านกาแฟเนี่ยตะมุตะมิมากเลยนะ เล็กนิดเดียว แล้วก็มีดาดฟ้าข้างบนด้วยนะ มีแบบ โซนถ่ายรูปสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปเข้าไปดูคาเฟ่ร้านอาหารคอฟฟี่เคียงดาวนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดสำหรับนั่งชิลก่อนที่จะเข้าร้านนะคะ และเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเข้าร้านนะคะ จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวสำหรับเหมาะถ่ายรูปนะคะ ก็เหมือนแบบเรามาแบบที่เก่านะคะ ก็จะเป็นประตูไม้เก่าๆ เราก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ ว่าเฮ้ยนี่ฉันเป็นเจ้าสาวฉันเปิดประตูออกมาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูสถานที่บรรยากาศในคอฟฟี่เคียงดาวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าร้านของคอฟฟี่เคียงดาวนะคะ หน้าตาก็สวยแล้วก็ข้างบนจะมีแบบกล้องส่องจุลทรรศน์เล็กๆ เอาไว้ให้ดูดาวตอนกลางวันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอเข้าไปสั่งน้ำก่อน แล้วก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนะคะไปค่ะ นี่นะคะเราก็ได้อยู่ในคาเฟ่เคียงดาวเรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าป้ายเนี่ยก็จะเป็นเมนูน้ำต่างๆนะคะ มีทั้งกาแฟชานมน้ำผลไม้โซดานะคะ แถมยังมีอาหารด้วยนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลารอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็บรรยากาศสวยนะคะ แต่ว่าในร้านเนี่ยสวยมากเลยแบบ เหมือนแบบมีแสงเป็นดาวดาวอยู่ข้างๆโต๊ะเราด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีน้ำชาอะไรด้วย ตกแต่งสวยมากเลยนะคะ แล้วก็แต่ละโต๊ะเนี่ย สไตล์เกาหลีสวยๆหมดเลย อันนี้นะคะก็จะมีขนมด้วยนะคะ มีไดฟุกุเค้กไข่ ช็อกหน้านิ่ม มาการอง เค้กส้มบัวหิมะนะคะ ใครที่ชอบกินขนมหวานนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปสั่งน้ำแล้วก็จะพาทุกคนไปรีวิวอาหารที่เราสั่งมานะคะ ไปค่ะ ได้น้ำแล้วเอาไปเสิร์ฟกัน
มาเดี๋ยวใส่เป็นแก้วแก้ว
นี่เลย แล้วก็อาหารของเราก็มาครบแล้วค่ะ พี่นะคะได้สั่งเป็นน้ำแดงมะนาวโซดามากินกับคุณย่า แล้วก็ลุงได้สั่งเป็นน้ำโกโก้นะคะ ส่วนของลุงวัดสั่งเป็นกาแฟค่ะ แล้วก็ขนมหวานของเรานะคะ ก็จะมีไดฟูกุหู ไส้น่าจะเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะกินรส เผือกก่อน เอาสตรอเบอรี่ดีกว่า ชิมแล้วนะ ขึ้นมาเป็นถาดอย่างนี้เลยอะเดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะว่าอาหารของเขาจะอร่อยไหม จ้ะ อืม อร่อยมากเปรี้ยว เกลือนะคะว่าไดฟูกุรสช็อกโกแลตที่คุณย่าเลือกไปกินเนี่ยอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยมาก
texture ไส้มันเป็นยังไง
<laughs> ไส้มันรู้สึกจะ เป็นถั่วไหม ใช่เออ
เป็นถั่วแดงผสมกับช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ของวัดนะคะก็จะเป็น
บลูเบอร์รี่นะบลูเบอร์รี่
ไส้เผือกไหมอ่ะ
ไส้เปลือกอะไม่ใช่บลูเบอร์รี่
กินไปบลูเบอร์รี่เลย
อืมเปรี้ยวๆ
น่าจะไส้เผือกแหละ
ไส้เปลือกเหรอโอ้
เผือกผสมกับบลูเบอร์รี่
เบอร์รี่อืม
ส่วนของพี่นะคะ สีแดงค่ะ สตรอเบอรี่แล้วก็ไส้เขาให้เยอะมากนะคะ แต่แป้งเนี่ยนุ่มมากๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นรสอะไรเดี๋ยวจะให้ลุงเล็กชิมนะคะ ลุงเล็กมาชิมแล้ว แล้ว
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you.
ข้างนอกนะคะ ท่านผู้ชมคนไหนนะที่อยากจะมานะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ สามารถมาทานข้าวเย็นที่ร้านเคียงดาวคอฟฟี่ได้นะคะ ถึง จำเป็นแค่ว่า coffee coffee เขาเจาะจงคำว่า coffee อย่างเดียว แต่มีอาหารด้วยนะคะ ซึ่ง พี่นะคะจะมาลองกินข้าวเย็นที่นี่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเข้าไปชมหอดูดาวกันนะคะ ตอนนี้นะคะข้างหลังพี่นะคะก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลที่ มองเห็นได้แบบ ไปถึงตรงนู้นเลยอะไปถึงออสเตรเลียเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปชมกล้องข้างบนนะคะ พี่น่าจะพี่ก็คิดว่ากล้องข้างบนนะคะ น่าจะชัดเจนกว่ากล้องข้างล่าง ถ้าอยากรู้ว่าคืนนี้หน้าตาดาวจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมชมไปถึงจบคลิป
ค่ะ ที่นี้ก็นะคะเป็นร้านอาหารมันมีทั้ง outdoor แล้วก็ข้างในข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือข้างนอก แต่ว่าร้านนี้นะคะเขาบอกว่า จะไม่ได้ขายอาหารแบบแบบทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยคือต้องโทรมาแล้วก็จองโต๊ะเป็นดินเนอร์ค่ะ คือเป็นดินเนอร์ตอนก็จะเว้นวันอาทิตย์หนึ่งวันที่ไม่มีดินเนอร์นอกนั้นเป็นดินเนอร์คือต้องโทรมาจองแล้วนั่งข้างนอกกันชมดาวชมอะไร อากาศดีเนาะอืม น่าสบาย
ตอนนี้นะคะพี่ก็มองกล้องส่องทางไกลตอนนี้ไปถึงอเมริกาแล้วค่ะ
<laughs>
อ้าวนั่นไง นั่นไงเจอแล้วป้ายอเมริกา เออใคร แล้วก็ใครที่อยากไปดูแบบ ท้องฟ้าจำลองที่กรุงเทพก็เป็นกำลังใจให้พี่ไปถึงล้านซับด้วยนะคะ จะได้พาทุกคนไป โอเค เดี๋ยวพี่ขอพาทุกคนไปดูข้างบนกัน ไปค่ะ อ้าวเพื่อนคนนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังมองทางไกลมองไปไกลโพ้นต่างประเทศเอ้ยไม่ใช่ ก็จะมองถึงทะเลตัวเมืองได้ชัดขึ้นนะคะ แต่ว่ากล้องนี้เนี่ยก่อนที่จะใช้นะคะ ต้อง หยอดเหรียญก่อนแต่ว่าเดี๋ยวไปไถเหรียญย่าก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปมองไปถึงออสเตรเลียนะคะ พี่ขอตั้งยาก่อนช่วยด้วย สถานที่ร้านเคียงดาวนะคะคอฟฟี่เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่แบบมาต้องมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันนะคะ ก็จะสามารถมาถ่ายตรงนี้นะคะได้เลย เพราะว่าจะอยู่บนภูเขาสูงวิวข้างล่างก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็เหมาะกับนักศึกษาที่จบปริญญาหรือว่า พี่พี่ป หก ที่แบบจัดงานอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ ก็อย่างที่คุณย่าบอกไปนะคะ ก็จะมีแบบ ต้องจองดินนงดินเนอร์อะไรกันนะคะ แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่แต่งงานกันเสร็จแล้วมาแบบครบรอบปีสองปีกันตรงนี้ได้นะคะ และตรงที่พี่นั่งนะคะ ก็ จิบกาแฟยามเช้ากันนะคะ ก็บอกก่อนเลยนะคะ ความเย็นยังอยู่ทั้งที่เย็นไม่เย็นเช้าไม่เช้าก็ เย็นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไป ชั้นดาดฟ้าของร้านเคียงดาวคอฟฟี่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังส่องไปที่วิวของ ประเทศอเมริกานะคะ ก็เห็นทะเลเขาชัดเจนมากค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยกล้องมันดับไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเราต้องหยอดเหรียญสิบลงไปนะคะ กล้องจะเปิดให้แค่สองนาที ถ้าดับต้องหยอดสิบเองไม่มีตังค์อ่ะ ไปขอตังค์ก่อน ตังค์ ขอตังค์หน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่นะคะก็จะมาบอกนะคะว่าวิวเนี่ยที่เราเห็นจากกล้องเนี่ยก็มองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เพราะมันสามารถหันไปมองได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็บอกก่อนเลยนะคะว่ากล้องนี้น่ะจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราไม่สามารถศึกษาเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ได้นะ ไม่อย่างนั้นตาเราจะบอดไปเลยนะคะ แล้วก็จะไม่สามารถมองเห็นได้เลย แล้วก็อันนี้นะคะพี่มองเห็นเรือเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งที่ตาปกติเราเนี่ยไม่เห็นนะ พอใช้กล้องเนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้อยู่รอบทะเลแล้ว แล้วก็ พาสิพันยาลมมันเย็นมาก เย็นจนตอนนี้นะคะ พี่เนี่ยจะเอาที่นอนแบบปูนอนตรงนี้แล้วค่ะ เพราะว่า เย็นจนจะเคลิ้มแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่นะคะ หลังจากหกโมงเนี่ยพี่จะพาทุกคนไปที่ท้องฟ้าจำลองนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องกินข้าวก่อน แล้วก็จะพาคนไปดูศึกษาเรื่องดาวนะคะ ดูก่อน